สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกิจกรรมแจกไพ่ภาคสองแกะกลไพ่ที่ลงไปเมื่อวานได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับเราได้ผู้โชคดีมีความรู้ความสามารถทั้งหมดหกคนนะครับวันนี้จะมาประกาศรายชื่อนะครับทั้งหกคนนั้นนะครับกิจกรรมนี้ เปิดตัวปุ๊บนะครับสามชั่วโมงนะครับมีคนตอบเข้ามาสองร้อย สี่สิบสองคนนะครับเร็วมากถ้าเทียบกันกับกิจกรรมครั้งแรกที่ทายชื่อท่าตัดไพ่นะครับอันนั้นเนื่องจากมันไม่ได้มีหมดเขตนะครับก็เลยมีคนตอบเข้ามาวันละ สองสาม คนทุกวันนี้ยังมีตอบอยู่เลยนะเพราะมันไม่มีหมดเขตนะครับถ้าเกิดว่าพี่ตันมีไพ่แล้วมีใครตอบถูกก็จะแจกให้แต่อันนั้นยากมากนะครับมีคนตอบถูกน้อยมากแล้วก็ไปถามคนอื่นอย่างว่าแต่อันเนี้ย เราได้ผู้โชคดีนะครับบางคนเนี่ยโชคดีจริงๆนะแบบเดาสุ่มแล้วก็เดาเข้ามาเร็วนะครับเดาเข้ามาในระยะเวลาที่ของรางวัลยังมีอยู่ก็ได้ไปนะครับเดี๋ยวจะอ่านรายชื่อแล้วก็ ของทั้งหมดนะที่หกท่านนี้นะครับจะได้รับนะพี่ตันแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเร็วไหม อ่านะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น คนที่ตอบถูก นะครับอันนี้ตอบถูกแล้วก็เล่นด้วยนะครับกล่องใหญ่นะครับอ่าเป็นรางวัลใหญ่ มี เอ่ออุ้ยเดี๋ยวล่น อ่าบางคนเนี่ย ไม่ได้บอกชื่อที่อยู่ก็มีนะครับ บางคนก็ตอบเข้ามาหลังเวลาที่กิจกรรมถูกปิดลงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพี่สันนับสองร้อยสี่สิบสองเนี่ยคือหลังจาก ที่เปิดกิจกรรมนะครับสามชั่วโมงนะหลังจากนั้นจนถึงบัดนี้แล้วต่อไปอีกเนี่ยตอบหลังจากหมดเขตไปแล้วเนี่ย จะมีจำนวนเยอะมากกว่านั้นนะครับเนี่ยพี่สันนั่งตอบอยู่ตั้งแต่เริ่มเปิดกิจกรรมสามทุ่มนะครับจนถึงตอนเนี้ย ได้ยินเสียงไก่ขันไหม <laughs> ยังไม่ได้นอนเลยนะครับมาเรามาอ่านกันเลยนะครับบางคนตอบเข้ามาหามากเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะบาง บางเคสนะครับแบบพี่ซันขำกิ้งนะครับ <laughs> อ่านะครับกิจกรรมแกะกลไพ่นะผู้โชคดีนะครับคนแรกนะครับ อ่าน้องนเรศนะครับวงวิสุทธ์นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าไม่อ่านที่อยู่แล้วกันนะครับบอกแค่ชื่อแล้วก็จังหวัดนะครับน้องนเรศวงวิสุทธ์นะครับมาจากชลบุรีนะครับน้องคนนี้ตอบเข้ามาไวมากนะครับอ่าตอบถูกด้วยเป๊ะๆนะครับก็รับไปนะครับ เป็นไพ่บีนะครับจากอเมริกา แดงและน้ำเงินนะครับสองสำรับเลยนะครับ ตบมือนะครับคนที่สองนะครับ อ่าคนที่สอง น้องพระสินนะครับน้องพระสินแซ่กู้นะครับคนนี้มาจากโคราชนะครับนครราชสีมาคนนี้เก่งมากนะครับน้องพระสินนี่ อ่านอกจากตอบถูกแล้วยัง เล่นได้อีกด้วยนะครับอ่าก็จะได้ไปสามสำรับเลยนะครับมี เรนโบว์เด็กเวอร์ชันสองด้วยนะครับสุดยอดมากนะคนนี้นะอ่าถึงจะเล่นแบบอ่ายังไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคนะได้อยู่นะครับ อ่าแล้วก็คนที่สามเป็นน้องผู้หญิงนะครับนามิล่า เจมาดินคนอยู่ภาคใต้แน่นครศรีธรรมราชนะนะว่าแล้วนะครับน้องนามิล่านะเป็นสาวสวยเหมือนกันนะครับใส่ฮิญาบนะครับ เก่งนะครับอายุก็น่าจะเรียนมหาลัยนะครับดูจากโปรไฟล์นะ <laughs> ใครสนใจหลังไมค์นะครับ อ่าก็ น้องคนนี้เขา ดูตอนแรกดูไม่ค่อยมั่นใจนะครับพี่ซันบอกว่าตอบได้แค่ครั้งเดียวนะอ่าดูกติกาให้ดีนะครับเขาก็หายไปสักแป๊บหนึ่งแล้วเหมือนยังไงเขากลัวของรางวัลหมดก่อนไม่รู้เขาก็เลยรีบตอบเข้ามาปรากฏว่าถูกนะครับก็คือไอ้คำตอบแรกที่เขาอ่าว่าจะตอบนั่นแหละนะครับคุยกันอยู่สักพักนะครับก็ได้ไปนะครับไพ่บี สองสำรับนะครับน้องนามิล่านะครับยินดีด้วยจ้า แล้วก็คนต่อไปนะครับคุณอิสราวุธพรหมพิทักษ์นะครับ อ่าคนนี้มาจากจังหวัดหนองคายเลยนะครับคนนี้ก็ตอบถูกนะครับเป๊ะๆได้ไพ่บี สองสำรับนะครับแดงและน้ำเงินนะครับ คนต่อไปนะครับ คุณอดิศรตะวิชัยนะครับ อ่าจากกาญจนบุรีตะวิชัยนามสกุลคุ้นๆนะ มีญาติเป็นนายตำรวจอะไรหรือเปล่าครับ อยู่กาญจนบุรีนะครับก็ ตอบถูก คุณอดิศรนี่เป็นอาวุโสแล้วนะครับผมเลยเรียกคุณนะครับก็คงจะมีความสนใจทางด้านศาสตร์นี้แล้วก็ติดตามช่องพี่ซันมานานนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับได้ไพ่บีไปสองสำรับนะครับแดงและน้ำเงินนะครับ คนต่อไปนะครับ คนสุดท้ายแล้วนะครับคน ที่หก เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับชื่อน้องชะเอมนะครับ รัตนชัยกุลนะครับ มาจากกทมนี่เองนะครับ น้องชะเอมเนี่ยเขา มั่นใจมากนะครับเขาตอบมาแล้วเขาก็ บอกว่า ตัวเขาอ่ะเคยขายอุปกรณ์ มายากลมาก่อนนะอยู่ในห้างสมัยก่อนยุคโควิดนะครับเรียบร้อยเลยพี่ซันนะครับแต่โอเคนะครับตอบถูกก็ได้ไปนะครับ อ่าไพ่บีสองสำรับนะครับแดงและน้ำเงินนะครับ ยินดีด้วยจ้ะ อ่านอกจากนั้นนะก็ยังมี Facebook ชื่อบีมคุงนะครับ อ่าตอบมาแต่ว่า หายไปนะครับคือ ตอบทิ้งไว้แล้วพี่ซันบอกว่าให้บอกชื่อที่อยู่นะครับอ่าเพื่อจะได้ส่งของรางวัลไม่ไม่มีเสียงตอบรับนะครับก็ คนอื่นเขาก็ตอบเข้ามาแล้วเขาตอบถูกแล้วเขาให้ชื่อที่อยู่เขาก็ได้สิทธิ์ไปนะครับเพราะพี่ซันจะรอไม่ได้นะครับอีกคนนึงก็ชื่อน้อง สานิตนะชื่อ Facebook เขาเขียนอย่างนั้นนะสานิตหรือสนิทไม่รู้เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วัยวัทยาภาอะไรสักอย่างนะครับนามสกุลนะเป็น พี่ซันอ่านชื่อ Facebook เขานะครับตอบมาถูกแต่ว่าไม่ได้ให้ชื่อที่อยู่ไว้นะครับก็ เลยสละสิทธิ์ไปนะครับ มีน้องอีกคนหนึ่งที่ตอบถูกแล้วก็ขาดการติดต่อไปนะครับยังไม่ทันได้ อะไรเลยนะครับก็หายไปนะครับสิทธิ์ก็ตกไปอยู่ที่ คนอื่นนะครับที่ตอบเข้ามาแล้วก็ ไม่ขาดการติดต่อนะครับให้ที่อยู่พี่ซันไว้นะครับชื่อพินทุเทพ นะครับ โตวานิชชื่อ Facebook ของเขานะครับเขาเขียนมาแบบนี้นะครับก็จะอ่านชื่อให้แล้วกันนะครับดูเหมือนน้องเขาไม่มั่นใจด้วยนะครับเหมือนเดาเข้ามานะครับตอบเสร็จแล้วก็หายหายไปเลยนะครับ พี่ซัน <coughs> ตอบกลับไปก็ไม่มีการติดต่อนะครับ เอาละทั้งหมดก็ ครบถ้วนนะครับแล้วติดตาม คลิปสอนนะครับเป็นคลิปเฉลย กลกิจกรรมตัวนี้นะครับในสมาชิกรายเดือนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับสมาชิกรายเดือนตั้งแต่ระดับเซเลเนตขึ้นไปในช่อง YouTube ของพี่ซันนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับจะได้เรียนกลตัวนี้นะครับซึ่ง พี่ซันคิดว่านั่นน่ะเป็นสิ่งที่พิเศษกว่าของรางวัลนี้อีกนะนะครับของรางวัลนี้มันก็เป็น เป็นเพียงไพ่นะครับก็ได้ฟรีๆมันก็ดีอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้า ไม่มีความรู้ความสามารถนะครับไม่มีโชคแต่มีเงินก็สั่งซื้อได้นะครับด้านใต้คลิปวิดีโอนี้มีลิงก์สั่งซื้อไว้นะครับจาก Lazada คลิกเดียวถึงสินค้าก็ได้มาถ้ามันยังไม่หมดซะก่อนนะครับ แต่ว่าวิชาเนี่ยได้มายากนะครับบางคนที่แสดงให้พี่ซันดูเนี่ย ก็ <laughs> คนละเทคนิคกันกับที่พี่ซันใช้ในคลิปนะครับมันค่อนข้างที่จะตะกุกตะกักนะแต่ก็ถือว่า พอได้พอผ่านนะครับพอไหวนะอย่างของน้องพระสินอย่างนี้นะครับก็ได้กล่องใหญ่ไปนะครับอ่าสามสามชิ้นนะครับนี่หมดเลยนะครับบอแบแล้ว ทีนี้มาถึงช็อตเด็ดสุดฮานะครับของคำตอบผู้ร่วมสนุกเข้ามานะครับมีฮาเยอะมากนะครับแค่คืนเดียวเท่านั้นนะครับแบบพี่ซันขำค้างขำกิ้งไม่มีแรงจะตอบคำถามเลยนะไม่มีแรงจะ บอกว่าถูกหรือไม่ถูกนะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเลยนะครับก็มีเยอะมากแต่คัดเด็ดๆมาสองคนนะครับอ่าคนแรกนะครับอ่าเขาใช้รูปโปรไฟล์จริงนะครับก็จะเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงนะครับแต่ไม่เซ็นเซอร์ชื่อนะครับเซ็นเซอร์รูปไพ่แต่ไม่เซ็นเซอร์ชื่อนะครับอ่าเขาตอบว่าอ่าตอบคำถามทายไพ่มายากลนะครับมีคิงโพแดงนะครับไพ่สีแดงสี่ใบนะครับ สี่ใบนะครับมันก็ไม่ถูกแล้วนะครับ คิงโพแดงถึงสี่ใบนะครับแล้วที่เหลือจะอะไรนะครับเก้าโพดำอีกสี่ใบเป็นแปดใบนะครับโจ๊กเกอร์หลังสีเขียวอีกสี่ใบนะครับหลังหลังสีเขียวเหรอวะ <laughs> ไปเอาสีเขียวมาจากไหน คือพี่ซันใช้สองสีนะ คุณผู้ชมที่ดูคลิปก็จะเห็นใช่ไหมมันมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะด้านหลังนะครับ ไอ้สีเขียวอ่ะมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ สีเขียวนะมีแต่มันมันไม่มีในกล กิจกรรมนะครับ ในกลนั้นมันไม่มีสีเขียวเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ มีหลังสีเขียวด้วยนะครับ เอออีกสี่ใบนะครับเออมันก็รวมกันเป็นทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะสี่ สี่ สามสิบสอง สิบสองใบนะครับ ให้พี่ซันถือสิบสองใบเลยเหรอโอ้โหโหดเกินนะครับ มันหนาเป็นปึกเลยนะครับแล้วมันจะนับยังไงไหวนะ เออไอ้นี่ว่าหาแล้วนะมีหากว่านี้ครับนี่ครับ อ่าชื่ออุสมานบินลาเดนนะแต่ หน้าตาไม่น่าจะใช่นะหน้าตานี่มัน <laughs> แค่หน้าก็หาแล้วไอ้ไวรัสที่กำลังฮิตอยู่ตอนเนี้ยไอ้ที่อยากให้พี่ต้องสอนอะไรนั่นนะครับ เออ เขาบอกว่า เออคิงโพแดงสี่ใบนะครับ <laughs> มาเหมือนไอ้เมื่อกี้เลยนะ เออหลังสีแดงนะครับ แล้วก็เก้าโพดำอีกสี่ใบนะครับแปดแล้วนะ หลังสีแดงสี่ใบนะครับ เออเดี๋ยวนะ เออคิงโพแดงสี่ใบหลังสีแดง เอ่อกี่ใบนะหลังสีแดงสี่ใบ สี่สี่แปดแล้วนะแล้วก็เก้าโพดำอีกสี่ใบนะครับสิบสองแล้วนะหลังสีแดงอีกสี่ใบนะครับ สิบหกนะครับแล้วก็โจ๊กเกอร์อีกห้าใบ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดใบนะครับยี่สิบเอ็ดใบมันก็หนาประมาณเนี้ย <laughs> ประมาณครึ่งสำรับอ่ะ โอ้โหตายแล้วแล้วโจ๊กเกอร์ห้าใบเนี่ยเป็นหลังสีฟ้าด้วยนะ <laughs> ไปเอามาจากไหนวะ เออมันมันมีแต่สีน้ำเงินนะครับอ่าอันนี้สีน้ำเงินนะมองสีน้ำเงินเป็นสีฟ้าหรือเปล่านะครับ ถ้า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 อันนี้เรียกเรียกสีฟ้าแล้วไอ้สีฟ้าจริงๆอันนี้จะเรียกอะไรอ่ะฮะเรียกฟ้าฟ้าเหรอไม่ได้นะครับแล้วโอ้โห โหดมากนะครับให้พี่ซันถือถึงยี่สิบเอ็ดใบนะครับ นี่แบบโคตรพ่อโคตรแม่เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ก็เล่นไม่ได้นะ <laughs> เยอะเกินนะนะก็เป็นอ่าแก๊กเล็กๆน้อยๆนะครับความสนุกนะครับในกิจกรรมนี้นะครับ ก็รอกิจกรรมหน้านะครับสำหรับผู้ที่พลาดไปหรือว่าตอบไม่ถูกไม่ต้องเสียใจนะครับกิจกรรมแจกไพ่ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วจะมีท่านที่ ส่งคลิปวิดีโอมาให้พี่ซันนะครับถ้าเกิดว่า อยากจะให้เป็นวิทยาทานก็ส่งเป็นไฟล์มาแล้วพี่ซันจะเอาไปลงเป็นคลิปสอน ของสมาชิกรายเดือนนะครับอาจจะให้ไปดูเป็นกรณีศึกษานะครับก็จะได้บุญด้วยนะครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะ สำหรับคลิปที่ส่งมานะครับคนที่ส่งมาแล้วได้ของรางวัลเป็นไพ่ Bicycle Rainbow Deck วี สอง นี้ต้องรอนิดหนึ่งนะครับพี่ซันจะส่งพร้อมกันหก หกคนเนี้ยพี่ซันจะส่งพร้อมกันทีเดียวนะครับแต่ว่าไอ้ไพ่ชุดเนี้ยพี่ซัน มีอยู่แค่สามสำรับนะครับมีคนตอบถูกมา ก็ สามคนนะครับแต่ว่าพี่ซันต้องเก็บเอาไว้ ที่ตัวสำรับหนึ่งแต่พี่ซันสั่งเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สั่งสำหรับกิจกรรมครั้งหน้ามาด้วยนะครับสั่งแบบเป็นล็อตใหญ่เลยนะช่วงนี้ต้องสั่งเยอะหน่อยเพราะว่า สั่งเยอะก็จะได้ราคาถูกแล้วแถมแบบ Import เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่ามันติดโควิดไงมันก็จะนานนะครับถ้าสั่งมาทีนึงก็ต้องสั่งเยอะๆเลยนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับผู้ที่มีรายชื่อก็รอรับของรางวัลได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตามความสนุกนะครับแล้วก็สาระน่ารู้ความบันเทิงเกี่ยวกับช่องพี่ซันเวีย The Magician นะครับ มีทั้งมายากลนะครับการแสดงนะครับคลิปรีวิวแล้วก็ คลิปร่วมสนุกแบบนี้นะครับมากมายนะครับไลฟ์สดวันศุกร์นะครับสามทุ่มแล้วก็ มี สมาชิกรายเดือนนะครับคอร์สสอนมายากลให้เรียนด้วยนะครับคลิกด้านล่างนะครับตรงสมัครสมาชิกนะครับอยู่ติดกับ subscribe นะก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นคลิปสอนคอร์สมายากลนะครับระยะใกล้ระยะไกลมีกลทุกประเภทนะครับใครสนใจอยากจะเรียนรู้เบื้องลึกของศาสตร์แขนงนี้นะครับ ลงเรียนได้นะครับเอาละแล้วเจอกันครั้งหน้า until next time.